ไหนไหนไมาดิมาดูดิเอามาดูเอาออกมาเลยจับออกมาบ้าจะเอาไหมเนี่ยเดนเวอร์สารดูให้ชัาถึงานนี้น มาเลยกกองมีวดดีปกติเลยไม่ปกติบังหลยะเอาไปาตรงกัเลยแล้วมันไปมเอาอันนี้ไปได้นี่ไดอันนี้แได้เอาไปให้ต้นักครับนี่อ๋อบ้านครับอืม

อยากกินยังซาซาแต่แนะนำไฟเบอร์นี่ซาซานี่อันน้บอกอยซาซาหอซาาอันนี้นี่เยนี่ยังกาะมาน

ยัพ e ักม่รพักเยอมยันนี้แซ่บ่เหมือนสืออันี้มันออนวาสุกะต่อไปต้อมยำกุ้งก็มานะทุกคน